ก็ยิงไกลได้นะโอ้โหไอเตะไอเตะโอ้ไอเตะจะเอาแล้วเตะมาดิ ชิบหายแล้วเพมา ชิบหายชิบหายชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยหนีไว้เพื่อนโอ้โหมาดิมาดิกูมีเพื่อนพลังมิตรภาพมาดิฮะโอ้ยังดียังดีอ้าวครบ เล่นใหม่กันแล้วกันเพราะว่าป่ามันขึ้นมาเติมไงเอาชิบหายแล้วสองคนมาดิ มาดิอย่าไปกลัวฮะใส่เลยฮะใส่เลยมาดิเพนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าคิดว่าแล้วป้อมเสียด้วยประเด็นโอ้โหเจ้าโอ้โหแข็งเต็มมามาดิ อย่าไปกลัวโอ้โหแข็งเตะไม่รอดฮะเอามาดิ มาดิไม่ต้องใช้หรอกบันชล่าน่ะ อันติไม่ต้องใช้น้องโอเคครับผมสวัสดีทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะทุกคนนะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV นะและแน่นอนฮะวันนี้เราเล่นกับน้อง Sinestrea นะโอ้โหนานๆหยิบครั้งนะน้องคนนี้ คือเอาจริงๆตัวนี้ก็แพ้ทางเยอะนะแต่วันนี้ก็ถือโอกาสแล้วกันเพราะฝั่งตรงข้ามมีแท้ง2ไง วันนี้ก็ขอชิวๆหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> ในเกมนี้ป่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นเพนนะซึ่งเราก็ สู้ได้ก็แล้วกันช่วงต้นเกมไม่ใช่สิช่วงกลางถึง late นะเราพอสู้ได้อยู่แต่ถ้า late game มาเอ้ยแต่ถ้าอย่างต้นเกมเนี้ยเราก็ยังสู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเพน โอเคขอฟาร์มไปเรื่อยนะทุกคนนะ ก็ยังไงล่ะคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น offlane คือมอทอสเว้ยมันเอามาแก้ทางยีน่าทุกคน แต่ก็นะเราก็โดน <laughs> เราก็แก้ทางกลับมันไงโอเค สวยอ้าวแล้วดูเหมือนไม่ขึ้นลงมาวะ ไม่ขอ buff ฟ้าเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้ลิเลียเล่นลึกกันเนี่ยเฮ้ยลิเลียมึงลึกเกินไปละ เอามาดิลิเลียโอ้ชิบหายแล้วเพนโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห ไม่น่าเลยคุณคิดทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยทุกคน 0-4 โอ้โห ตายห่าแล้วทุกคนนะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมันเล่นสโลว์บอลเก่งอยู่แล้วทุกคนนะลิเลียเนี่ย เฮ้ยโอ้ยยีน่าเอาเรื่องแฮะโอ้ลิเลียมาเติมชิบหายแล้วยีน่ากูรอดไปเลยหนูเอามาดิลิเลีย เรียบร้อยโอ้โหดูเหมือนจะไม่ยัง มีฟิกนะน่าจะมีฟิกเอาอะไรฮะโอ้ชิบหายแล้วเอามาดิมาดิขอโอเค ใส่เดี๋ยวใส่ดิใส่อย่าไปกลัวทุกคนอย่าไปกลัวไหวไหวไหวก็เฮียแล้วเป็นไงต้นเกมไม่ไหว ใครจะไปสู้เทนได้ต้นเกมทุกคนเนาะ โธ่โอเคได้รองเท้าตาเวทมาแล้ว <laughs> เอากูต้องออกของจริงๆนะเนี่ย ในการแน่นอนฮะตอนนี้ทุกคนก็จำเห็นผมขึ้นไปบนอีกเลยนะทุกคนนะว่าให้ <laughs> ตอนนี้ผมจะเล่นล่างอย่างเดียวนะเพราะว่ามันสู้ได้ เล่นมุมผมว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆทุกคนหนูดูดิ โอ้โห แบบทีมเราตายเกลื่อนมากเลยทุกคน ถ้าเราไปเล่นบนนะกูบอกให้เละมีแต่เละกับเละอะ เอาไงยีน่าเอายีน่าเข้าวะโอ้ยเยี่ยลิเลีย โอเคโอเคโอ้โหมันโป๊กูอ่ะ โอเคใจเย็นนะทุกคนนะโอเคมันจะเอาจริงไหมเนี่ยชิบหายแล้วเอามาดิโอ้โหเดี๋ยวหมดทอนมาไปก่อนแล้วทุกคนนะตัวใครตัวมันละไปยีน่าลูกยีน่ามาอุ้ยเลียลึกว่ะสวยสวย ยีน่าโอ้โหเพื่อนยีน่า มึงไปรับคลิปกูถามจริง โอ้ยีน่ามันลึกแล้วลิเลียโอ้ดูดิออฟ <laughs> กูโทษออฟอีกแล้ว แต่ก็นะคือ แม่งลิเลียทุกคนแม่ง ลึกมากแต่ไม่มีใครมาเติม ก็นะทีมี่อยู่บนเมดอยู่บนโอเคผมรู้แต่ยีน่าน่าจะลองมาสักครั้งอ่ะเผื่อฆ่าได้อ่ะทุกคน แม่งปล่อยกูทิ้งไว้เลยพระเจ้า โอเคยีน่าเข้าแล้วนะทุกคนนะ โอเครอมอทอสก่อนรอมากก่อน รอมอทอสฟันโอเคฟันละ
แม่งขึ้นมาแต่บนแต่บนไอ้เหี้ยแม่งไม่แก๊งบนแล้วกัน
ใส่ดิฮะมาเลยฮะไม่กลัวฮะ มอทอสน่าจะไม่ได้เอาฟิกมานะสวยครับยีน่า
ไปแต่ล่าง
เสร็จโจรโหกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว
เพื่อนจะตายฮะตาย
โอเคด็อกเกิดแล้วส่วนเลนบนก็ปล่อยเขาไปนะทุกคนนะ ปล่อยมันรับสตาร์กรรมไป ก็ช่างนะมันก็โดนบทประจำหลานนะถ้าเราแบบไม่ไปแก๊งอ่ะ <laughs> แต่เราก็ได้ dark ยังไงคือถ้าเล่นแบบนี้คือเราต้องสู้ให้ได้ทุกคนถ้าไม่งั้นกูโดนเพื่อนด่าจมตลอดแน่นอนอ่ะ โอเคเพนมานะต้องระวังเพนอย่างเดียวคืออยู่ในป้อมแค่เลือดแค่นี้ตายเลยนะทุกคนนะ มาซันซาร่าก็ไม่มีปล่อยให้แวนเขาคุยไปนะทุกคนนะไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน ปล่อยเขาไป <laughs> เราอย่าไปสนใจครับ ignore ignore อย่าไปสนใจโอเค ได้มาแล้ว เอาไงเพื่อนเลนกลางนี่ก็เยอะอยู่นะทุกคน เจมี่กับตาย เฮียเตะโอเคเราก็เหมือน carry อะทุกคนนะเราก็ยิงไกลได้นะโอ้โหไอเตะไอเตะโอ้ไอเตะจะเอาแล้วเตะมาดิ ชิบหายแล้วเพมา ชิบหายชิบหายชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยหนีด้วยเพื่อนโอ้โหมาดิมาดิกูมีเพื่อนพลังมิตรภาพมาดิฮะโอ้ยังดียังดีอ้าวกบ double kill เฉยเลยอ่ะทุกคนก็นี่แหละนะพลังมิตรภาพทุกคน เนี่ย ตอนนี้เกมเรานำนะเว้ยเห็นไหมสี่ผมฆ่าสี่ตัวละ คือถ้าผมขึ้นไปบนน่ะคือยังไงก็ไม่ไหวอะทุกคน <laughs> มันสู้ไม่ได้แล้วบนน่ะไม่แบบ เกมเรายับโอ้โหเกมเรายับตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะ ถ้าเราขึ้นไปบนแล้วแบบมีฝั่งตรงข้ามวิเลียเพนมาอย่างเงี้ยเรียบร้อยฮะเราสู้ไม่ได้แล้วไปก็ไปตายเหมือนเดิมอะ จ้าช่วย แต่ถ้าแบบมันไม่ไหวจริงก็ปล่อยไปนะ <laughs> แต่ผมถ้าผมเป็นเล่น carry ผมก็หัวร้อนเล่นใหม่กันแล้วกันว่าป่ามันขึ้นมาเติมไงเอาชิบหายแล้วสองคนมาเด มาเดอย่าไปกลัวฮะใส่เลยฮะใส่เลยมาดิเพนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว โอเคเป็นไงเรารวยแล้วเราก็ใส่ได้ทุกคนถ้าผมแบบขึ้นไปบนเสียงแล้วถ้าผมตายนี่โอ้โหเรียบร้อย เป็นแบบเป็นตัวธรรมดาตัวหนึ่งเลยเซนิเทียถ้ามันแบบดินน้อยเงี้ย โอเคมาเลยมารับเตมี่ก่อนนะโหยีน่าเข้าวะ เอาขบหายขบหายโอ้เดี๋ยวมันใส่ชิบหายละโอเค มาใส่เลยนะเพื่อนเอาไหม เอาขอกบกันแล้วกันนะยีน่าโอเคสวย งอท้อนเหรอ โอเคปล่อยเข้าไปนะ ขอ buff ฟ้าหน่อยก็แล้วกันแล้วก็เห็นไหมทุกคนนะผมออกกันเวทชิ้นเล็กมานะเพื่อแบบกันเพนสักหน่อยก็แล้วกันถึงแม้มันจะช่วยได้เล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ออกนะ โอเคโอ้โหเพื่อนเอาว่ะ โอ้ยคิกซี่ก็อย่างแรงเนี่ยคิกซี่ตัวนี้ แล้วก็ทำการเวสป่านะทุกคน <laughs> เวสป่าแล้วก็เอาป้อมอย่างเงี้ย โอเคป้อมกลางน่าจะได้หรอมั้งเอาปะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคสวยโอ้โหเพนมาไงเพนเอาไหมโอ้โหลิเลียมาโอเคเยอะโอเคโอเคผมถอยก็ได้ โอ้โหมันใส่คุณเลยวะ <laughs> มันไล่ยาเลยตัวนี้โอ้ยีน่าโอเครอดอยู่ นี่แล้วก็ฟาร์มต่อ <laughs> เราก็ทำอะไรได้เนาะ ฟาร์มต่อไปรอเพื่อนเปิดเท่านั้นแหละ แล้วปาตีมโอ้โหตีมีเปิด ยีน่าก็เข้า และกูทำโอเคยีมารอดอยู่ ถอยเราเลย ออฟเราหายแล้วตอนนี้ถอยยาวถอยยาว ไม่มีอะไรทำอ่ะ
มีอะไรแปลกๆแถวๆนี้
อีกทีหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฮยาเตะโอ้โหพ่อหนุ่มไอเตะเรานี่เอง เตะฟาร์มไอเตะ offlane อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวแต่กลางกูนี่จะรอดปะเนี่ย
จะตาย
ไล่มาทำไม
ตีมี่ดันมาตายเห็นน่าจะไหวหรอกมั้งมีคิซี่มาช่วยนะโอเคไปบนต่อหรือเปล่ากูโอเคบนต่อก็แล้วกันไอเตะมา
เหี้ยแม่งเลย
แต่โลก ทำไรโลก จะหนีนะ ไม่จะไล่นะแต่ไล่ไม่ได้นะคือไม่ต้องเคลียร์คิวอะและป้อมเสียด้วยประเด็นโอ้โหจ้ะโอ้ยให้เตะมามาดิ อย่าไปกลัวโอ้โหแข็งเตะไม่รอดฮะเอามาดิ มาดิไม่ต้องใช้หรอกมันชล่าน่ะ อันติไม่ต้องใช้น้อง โอเคโอ้โหลิเลีย นั่นนะโอ้โห
ทำโดนแต่จะได้
อ้าว
หายตัว
อ้าวกบกบกบไปไหนละกบเอาชินแล้วมันหันมาว่ะ มาดิไม่กลัวฮะใส่เลยโอ้โหลิเลียเชี่ยเกับตายไม่เป็นไรขอกบเพื่อน
มีหน้าเล่นยาก
เลเจนเดอรี่ ตึงๆไว้ตึงๆ <laughs> โอ้ลิเลียลิเลียเกือบแล้วครู
พอดีว่าเตียง
นี่ก็พิวนะลิเลียเนี่ยคือ Sinestrea ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คือแบบแบบสไลด์มาโป๊กปั๊วกูตาย <laughs> โอเคไปหาเอา
อย่าโชว์ความจริง
dark ต่อดีกว่านะเพื่อนบอกแล้ว <laughs> คิซี่บอกเอา dark เอา dark หน่อย <laughs> โอเคไปหาเอา dark ต่ออู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอยากได้เหมือนกันอยากได้ dark เหรอ รอดอยู่โอ้โหเพนมาขวางว่ะมาดิ หนีไวจังไอ้พวกนี้ เดี๋ยวเหอะลิเลียเอาตีมี่ลูกไหวป่ะโอเคน่าจะไล่ลิเลียไม่ได้นะตีมี่ แหน่ดิใครจะไปไล่ได้ <laughs> โอเค ไปหาเอา dark ต่อดีกว่า แหมโอเคก็ถือว่าเอาเร็วนะ Sinestrea เอา dark เนี่ย เร็วอยู่ระดับหนึ่งกับ object ต่างๆนะ โอเคหาฟาร์มต่อ
นี่น่าต้องกลับบ้านนะ
<laughs> ฟาร์มต่อฟาร์มต่อนะเพื่อนเราไงต่อปะเนี่ย
อ่ะ ไปโง่ซะแล้วยีน่าไปโง่ซะแล้ว
อ้าวแวนกูเฮีย <laughs> แวนไปใส่กับมอทอสแล้วทุกคนรีบไปช่วยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันด่า
มาดิมาดิ
เรามาแล้วเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วเยอะว่ะโชคดีเพื่อน
กบมา
<laughs> ฝันดีน้องโอ้ชิบหายแล้วมันเยอะจริงว่ะ
ไม่
มาดิใส่สุดนะใส่สุดโอ้โห
เป็นไรล่ะ
มาดิชวนเสียเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหให้เตะ โอเค จัดไปโอเคเพื่อนมาช่วยแล้วนะทุกคนนะ
เพื่อนรัก
แล้วก็บุกต่อนะ
โอ้ไม่ถึง
หนีไหวเยอะพวกนี้
หนีเก่งอย่างวะ
โอเคไปให้เพื่อนไล่ต่อนะเราก็มาหาฟาร์มกับคลิปของเราดีกว่า
กันดิ
เยอะเยอะ
มาโอเคน่าจะฟาร์มหมดกองแล้วไปหาออกล่าก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะออกทอยนะตอนนี้เพราะว่าแบบโหเพน เห็นแล้ว มาแล้วจ้าพี่มาแล้วน้อง มาดีเพนมาดีโอ้โหหนีอย่างไวเนี่ยความจริงผมสามารถกดบัตรไอ้บัตรสันสละเฮ้ย เอาเลยดิโอ้โหฟิกมา
ต่อไปเก่ง
เมื่อกี้ผมสามารถกดบัตรสันสลาสกัดเพนเลยนะแต่ไม่กดดีกว่านะเปลือง
อะไร
โอเคดูเหมือนทีมเราได้ เยอะอยู่นะทุกคนนะไปหาแก๊งกับเพื่อนนี่ก็เดี๋ยวกันด่า <laughs> ไงใครต่อไปเอาเพนเหรออ๋อเรียบร้อยโอ้โห ไปแล้วมึง ก็ไม่กดบัตรศาสนานะเราหวงอยู่อันตินะ กูให้กูกดเล่นว่างั้น <laughs> กดอันติเล่นก็ไม่ใช่เรื่องนะทุกคน โอเคมาขอเอาป้อมนี้หน่อยก็แล้วกันเอางั้นละเพนเอาโอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหเกือบตายกูมาดิมาดิ
มีอันตีไหม ตีเข้า
โอ้โหเยอะเยอะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วบัตรลิส่วนไม่มี
Legendary!
โอ้กูรอดได้ไงวะเนี่ย
Your team
โอเคนะตอนนี้ผมได้ออกเป็นทอยนะมานะทุกคนนะ ได้ออกทอยมาแล้วตอนนี้ก็รอเพื่อนเปิดกันแล้วกันนะไม่ขอดักกันแล้วกัน ความจริงตัวเราก็ดันเลนได้สบายอยู่นะ เอากบมาวะ โอเครอนะเอาตีมีเข้าไปแล้วโอ้โหทีมีเสียซุปปะเนี่ยโอ้โหจริงด้วย ผมมาดิฮะมาดิใส่เลยฮะโอ้โหคุณนายบิดว่ะ มาดิเตะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูโดนอะไรวะ แม่งจะตายไม่รู้ตัวอีกแล้วกู โอเค ใส่พันเพื่อนใส่หมดแล้วตอนนี้ เป็นจัดว่ะมาดิขอสักหน่อยก็แล้วกัน
รับให้หมดรับให้หมด
The colors of blood and ice look
ไอ้กบไอ้ตัว
เฮ้ยเหลือแค่กบว่ะ
ไปป้อมไป
เฮ้น่าจะไม่เป็นไรมั้งเหลือแค่กบอย่างเงี้ย โอเคนั่นแหละคลิปกูโอเคคลิปกำลังมาน่าจะจบได้นะทุกคนนะโอ้โหไฮเตะว่ะ
จบได้เลย
โอเคยีน่าเข้าไปแล้วฮะตอนนี้ อย่าไปกลัวฮะตอนนี้ใส่ครับป้อมหูเพื่อนใส่เยอะว่ะ เอากบกบกบขอกบกันแล้วกันขอหนึ่งคิวก่อนสวยโอเคจบเลยเพื่อน เรียบร้อยนะทุกคนเป็นไงบอกแล้วเราต้องมีเกมนะเล่น Sinestrea ทุกคน คือถ้าหากเมื่อกี้อ่ะเราแบบเราเล่นพลาดนะกูบอกให้กูโดนแหวนสวดยับแน่นอน <laughs> แหวนน่าจะสวดยับอะถ้ากูเล่นผิด ก็นะก็ประมาณนั้นแหละ MVP ไปเราต้องแบบหัดดูด้วยนะคือถ้าเกมไหนคือเลนบนอะเราไม่ไหวอยู่แล้วอะคือก็อย่าไปเล่น <laughs> ถ้าเลนบนไม่ไหวเราก็อย่าไปเล่นนะ เอาความจริงตานี้นะถ้าผมแบบยังไงล่ะผมเข้าผิดนี่คือกูโดนด่าแน่นอนอะ นั้นผมได้ย้ำไว้นะ KMVP ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะทุกคนนะเกมเนี่ยเอาเรื่องอยู่ต้นเกมนี้เอาเสื้อผมใจหายเลย